คำสอนใดที่พระพุทธเจ้าสอนให้แก่ภิกษุที่กำลังจะสิ้นใจ พระพุทธเจ้าถามถึงอาการป่วยของพระติสสะเถระ พระติสสะเถระบอกว่าไม่สามารถอดทนได้เลย ทุกขเวทนาแรงกล้าเหลือเกิน พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ติสสะเอ๋ย รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณนี้ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นไม่ใช่เรา ไม่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ติสสะเอ๋ย เธอพึงเห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบเถิด เมื่อพระติสสะภิกษุฟังพระธรรมนี้แล้ว จิตของท่านก็หลุดพ้น บรรลุอรหัตผลในทันที พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมพระวักกลิเถระที่เจ็บป่วยหนัก พระวักกลิกล่าวว่า ตนยังมีจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ พระพุทธเจ้ากล่าวว่า พอเถิดวักกลิ เธอจงมองร่างกายเน่าเหม็นนี้ไปเพื่ออะไร วักกลิเอ๋ย ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ที่เห็นธรรม ผู้ที่เห็นเรา ต้องเข้าใจตามนี้ว่า สิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัย สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมดับไปเป็นธรรมดา ในครั้งนั้นท่านพระภัคคุนะป่วยหนักเป็นไข้มีทุกขเวทนาอย่างรุนแรง พระอานนท์จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าขอให้เสด็จไปเยี่ยม พระพุทธเจ้าทรงรับและเสด็จไปเยี่ยมท่านพระภัคคุนะถึงที่พัก เมื่อไปถึงท่านพระภัคคุนะพยายามจะลุกขึ้น แต่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ให้นอนอยู่และประทับนั่งบนอาสนะ จากนั้นตรัสถามอาการป่วย พระภัคคุนะกล่าวว่า ความเจ็บปวดรุนแรงยิ่งนัก เปรียบเหมือนถูกเฉือนศีรษะด้วยมีดโกน ถูกพันศีรษะแน่นด้วยเชือก ถูกชำแหละท้อง ถูกจับลนย่างด้วยถ่านไฟ ความเจ็บปวดนี้อดทนไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ภัคคุนะเห็นแจ้ง สมาทานธรรมเกิดความอาถรรพ์ ร่าเริงเบิกบานใจขึ้นมา หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงเสด็จกลับไป ไม่นานหลังจากนั้น ท่านพระภัคคุนะก็สิ้นชีวิต แต่ในขณะตายอินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก พระพุทธเจ้ากล่าวว่า เพราะจิตของภัคคุนะภิกษุหลุดพ้นจากสังโยชน์เบื้องต่ำห้าแล้ว ด้วยอานิสงส์จากการฟังธรรมในวาระสุดท้ายนี้เอง อานิสงส์ของการฟังธรรมและพิจารณาธรรมโดยกาลอันควรมี 6 ประการ ทำให้บุคคลสามารถหลุดพ้นจากสังโยชน์ได้ แม้ในเวลาใกล้สิ้นชีวิต 1. ได้เห็นพระพุทธเจ้าในเวลาใกล้สิ้นชีวิต ฟังธรรมจนหลุดพ้นจากสังโยชน์เบื้องต่ำได้ 2. ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า แต่ได้เห็นสาวกผู้แสดงธรรมก็หลุดพ้นจากสังโยชน์ได้ 3. ไม่ได้เห็นใครเลย แต่ตรึกตรองธรรมเองอย่างถูกต้องก็หลุดพ้นได้ 4. แม้หลุดพ้นจากสังโยชน์เบื้องต่ำห้าแล้ว แต่จิตยังไม่น้อมไปสู่นิพพาน ถ้าได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จิตก็จะน้อมไปสู่นิพพานได้ 5. ได้ฟังธรรมจากสาวก จิตน้อมไปสู่นิพพานได้เช่นกัน 6. แม้ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าหรือสาวก แต่พิจารณาธรรมเองในวาระสุดท้าย จิตน้อมไปสู่นิพพานได้ โอกาสสุดท้ายในการฟังธรรมย่อมมีผลยิ่งใหญ่ ใคร่ครวญธรรมให้ถูกต้อง แม้ในเวลาใกล้ตาย ก็ยังสามารถหลุดพ้นจากสังโยชน์ได้ การฟังธรรมโดยกาลอันควร มีอานิสงส์ใหญ่หลวงถึงขั้นทำให้บรรลุธรรมได้ กดติดตามเพื่อเข้าใจธรรมก่อนสิ้นชีวิต